นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ลวดมิเนียมนะครับ ลวดมิเนียม อันนี้ยังไม่โดนน้ำเยอะนะครับ โดนแค่ความชื้นนะครับ เห็นไหมครับ ลวดใหม่กิ๊บเลยนะครับ แต่เห็นไหมครับ ขึ้นขี้เกลือแล้วครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยขึ้นขี้เกลือขาดนะครับ เนี่ย ขึ้นขี้เกลือเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ซูมชัดๆเลย ซูมชัดๆเลยเห็นไหม เนี่ยเป็นเป็นขึ้นขี้เกลือเป็นหมุดนิดเดียวครับ ยังไม่มีน้ำเข้าเยอะนะครับ มีแค่ความชื้นนิดเดียวนะฮะ นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพามา ซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ เนี่ยครับเครื่องซักผ้าซัมซุงสองถังครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดมาเบื้องต้นแล้ว ก็ลูกค้าแจ้งมาว่านะฮะถังปั่นแห้งไม่ทำงานนะอืดอืดไม่ทำงานนะครับ แล้วคดี ลูกค้าจะมาซื้อ capacitor ไปเปลี่ยนเองนะครับ ผมก็เช็ค capa ให้ลูกค้านะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าบอล ก็เช็คแล้วว่า capa ไม่เสียลูกค้าเลยไปยกมาให้ดูนะครับ ก็ เนี่ยครับเบื้องต้นก็ นี่ครับซีล ขาดเห็นไหมฮะ ถ้าซีลขาดปุ๊บนะฮะ น้ำก็จะซึมเข้าไปที่มอเตอร์นะครับ นี่ฮะ น้ำซึมเข้ามาที่มอเตอร์ น้ำก็จะซึมเข้ามาที่นะครับ ที่มอเตอร์นะครับ แล้วทีนี้คนส่วนใหญ่เลยนะครับ พอ ลูกค้าส่วนใหญ่หรือท่านผู้ชมส่วนใหญ่นะครับ ก็เวลามอเตอร์เสียนะครับเอ้ยเวลามอเตอร์ไม่ทำงานนะ คนก็จะไปฟันธงที่ capacitor กันทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะฟันธงที่ capacitor เป็นหลักนะฮะ แต่ ถ้าจะดีนะครับ ผม น้อยนะครับ capacitor ที่ติดมากับตัวนะครับ น้อยที่จะเสียนะครับ ถ้าอายุการใช้งานไม่นานจริงๆนะ ไม่นานจริงๆ น้อยที่จะเสีย ผมก็ฟันธงไป ตอนนี้ผมก็ได้เช็คเบื้องต้นแล้ว แต่เดี๋ยวผมก็จะมาวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ คือถ้าเป็นไม่ได้เราก็ต้องวัดก่อนนะครับ ผมก็วัดดู เดี๋ยวจะวัดดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นหลัก สีขาวเป็นเส้นหลักนะครับ สีขาวเป็นเส้นไฟนะครับ อันนี้เป็นเส้นอ่า เดี๋ยวนะครับ เส้นอ่าเส้น S นะครับ เส้นสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ นี่เส้นน้ำเงินเป็น run นะครับ ชุดมอเตอร์ถังปั่นแห้งกับ ถังซักนะครับ ส่วนมากก็ บางตัวก็วัดเหมือนกันนะครับ ชุด run กับชุดสตาร์ทเท่ากันกับ ทั่วไปนะครับ แต่บางตัวก็ชุด run กับชุดสตาร์ทไม่เท่ากันก็มีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดกันก่อนนะครับ เราจะวัดโอห์มมันก่อนเลยนะ เห็นไหมครับ เราก็จะเอาเส้น เส้นขาวเนี่ยคือเส้นเส้น เส้นรวมเนี่ยเป็นหลักนะครับ เราก็จิ้มไปที่เส้นสตาร์ทก่อนเลย คือเส้น run ก่อนก็ได้นะครับ เราจิ้มแล้วก็ดูโอห์ม อ่า รันได้ยี่สิบเก้าโอห์มนะฮะเห็นไหม รันได้ยี่สิบเก้าโอห์มนะครับ นี่กับรันนะครับ สตาร์ทต้องได้ได้ไม่ได้ไม่ไม่เท่ากันก็ต้องได้มากกว่านะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ยี่สิบเก้าเห็นไหมครับสตาร์ทได้เยอะกว่าเห็นไหมครับ ได้ สามสิบสองจุดห้า นะฮะ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบสองจุดห้า มารวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะครับ อ่า นี่นะฮะ เนี่ยนะครับมันก็ได้ แค่ หกจุดหนึ่ง นะฮะ ผมว่าผมฟันธงเลยว่ามอเตอร์น่าจะช็อตแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้สามสิบเก้า สามสิบสองนะฮะ เนี่ยครับมันต้องได้หกสิบนะครับแต่นี้มันได้ หกจุดหนึ่งนะฮะ ก็ ฟันธงไปเลยนะครับมอเตอร์น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวเรามาถอดมอเตอร์ กันแล้วก็มาชำแหละดูกันอีกทีนะครับว่า เกิดจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปถอดมอเตอร์กันก่อนนะครับเวลา ถอดมอเตอร์นะครับผมก็จะใช้ เป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมมันผมว่ามันง่ายดี นี่ เนี่ยแหย่เข้าไปแล้วก็หมุนครับ นี่ครับ นะเราก็ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะ ไปถอดดูกันว่า เอ่อ เกิดจากอะไรนะครับ
ด้านโน้นดีกว่า
เดี๋ยวผมจะ ถอดดูนะครับเกิดจากอะไร ไปไปครับเดี๋ยวเราไป เจาะก่อนแล้วก็ตอกตอกหมุดที่เขาย้ำมาออกก่อนนะครับแล้วเราก็มาถอดดูกันว่าเป็นที่อะไรนะไปกันตรงนี้หายไปก่อนนะครับแล้วก็จะตอกออกนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้เราก็เจาะทุกอันนะครับแล้วก็ ไปใช้สิ่วส่งออกได้เลยครับ ผมก็ลองมาหลายวิธีนะครับผมดูว่าวิธีนี้แหละ ค่อนข้างจะ ง่ายแล้ว อ่าโอเค เราไปตอกออกกันเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาตอกออกนะครับ ปกติต้องใส่แว่นหน่อยนะแต่พอดีแว่นอยู่ไกล นี่ครับ ตอกออกตอนนี้ก็หลุดแล้วนะครับเพราะว่าเราเจาะให้เหลือบางแล้วนะฮะ นี่ครับ กล้องซูมเข้ามาหน่อยนะ เห็นไหมครับแล้วก็ตอกออก นี่นะครับหลุดแล้วนะครับ ใช้วิธีนี้ไม่ค่อยเสียทรงนะครับบอดี้ไม่ค่อยเสียทรง เราก็ mark ไว้ครับเราก็ ทำลูกศรไปเลยว่ามอเตอร์หมุนทางไหนนะครับ ทางนี้นะ ปึ๊บ ใช่เลย อ่าออกมาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ารุ่นนี้ เป็นลวดมิเนียมหรือลวดทองแดงนะครับ สาเหตุที่ผมใช้วิธีนี้นะครับ วิธีที่เจาะออกวิธีนี้นะครับ คือมันไม่ค่อยช้ำฮะเห็นไหมฮะไอตัวหมุดตัวอะไรยังอยู่มันก็ไม่เสียศูนย์นะครับ บางทีเราไปเจียหรือเราไปทำ เจาะลงไปให้นี่เลยมันก็ มันก็บางทีเสียศูนย์นะครับมันไม่ได้ศูนย์ เดี๋ยวเราดู รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะ ว่ามันช็อตตรงไหนหรือเปล่านะ อ่านี่นี่นี่ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ ลวดมิเนียมนะครับลวดมิเนียม อันนี้ยังไม่โดนน้ำเยอะนะครับโดนแค่ความชื้นนะครับเห็นไหมครับ ลวดใหม่กิ๊บเลยนะครับแต่เห็นไหมครับ ขึ้นขี้เกลือแล้วครับเห็นไหมฮะ เนี่ยขึ้นขี้เกลือขาดนะครับเนี่ย ขึ้นขี้เกลือเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ซูมชัดๆเลยซูมชัดๆเลยเห็นไหม เนี่ยเป็นเป็นขึ้นขี้เกลือเป็นหมุดนิดเดียวครับยังไม่มีน้ำเข้าเยอะนะครับมีแค่ความชื้นนิดเดียวนะฮะ เนี่ยครับ ผมถึงบอกนะครับว่า มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับมันไม่เหมาะกับลวดอลูมิเนียมจริงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะผลิตมา เป็นลวดอลูมิเนียมเพราะราคาถูกนะครับแต่ถ้าได้ซ่อมแล้วนะครับผมแนะนำให้ไปหาช่างนะครับ พันใหม่ผมเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนตัวเลยนะครับผมพันใหม่อย่างเดียวนะครับเพราะผมพันลวดทองแดงใสนะครับบางทีมันโดนความชื้นโดนอะไรบ้างมันยังทนและอายุการใช้งานมันยังนานนะครับบางทีตัวเป็นสนิมมาเลยนะ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับบางทีเปลี่ยนลูกปุ้งลูกปืนไปก็ยังใช้ได้แต่นี่ ซีลขาดนะฮะซีลขาดมีความชื้นเข้านิดเดียวเองนะไม่ได้เยอะนะครับเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสนิมเยอะไม่ได้อะไรน้ำไม่ได้เข้าเยอะเลยนะ แต่เห็นไหมฮะ นี่ครับ เนี่ยเป็นหมุดนิดเดียวเนี่ย เนี่ย ผมถึงบอกไงว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มอเตอร์อลูมิเนียมบางทีลูกค้ามาหาผมเนี่ยครับผมคิดราคาพันใหม่ไป พอๆกับเปลี่ยนราคาราคาเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ไป คือสมมติว่าผมพันใหม่ ราคานี้เขาบอกว่าเขาไป ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่ก็ใกล้เคียงกัน ผมก็บอกว่า มอเตอร์ใหม่ส่วนมากเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับพี่ ลูกค้าก็ไม่เข้าใจลูกค้าบอกของใหม่ต้องดีกว่าก็ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงผมขอคลิปนี้กันให้เห็นชัดๆกันแล้วกันเนาะผมขอใช้คลิปนี้เป็นคลิปที่อธิบายให้แล้วกัน โอเคนะครับ ก็ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับ ใช้เครื่องผ้าถังรุ่นนี้อยู่นะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ นี่ครับอย่าลืม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างตั้มฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ จบสุดท้ายเลยมอเตอร์ลวด มิเนียมนะครับมิเนียมนะครับมิเนียมมอเตอร์มิเนียมลวดมิเนียมไม่เหมาะกับการใช้เครื่องซักผ้านะครับหรือก็ไม่ไม่เหมาะกับการใช้ ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์ทั่วไปนะครับที่ว่าใช้งานเกี่ยวความชื้นนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ช่างตั้มฝากไว้เพียงแค่นี้ครับไปก่อน สวัสดีครับ